นั่นน่ะนั่นน่ะสามตัวไปดิไปดิ
Replicator being delivered.
โอเคมันยิงมาแล้ว
Incoming replicator. What a marvel of science.
นี่ไงไอไอไอก่อทองไอก่อทองไอ
Reloading.
หาเฟเดอร์ล่าสุดก่อแตก ทำไมมันอยู่สามตัววะตี้นี้
สามตัวสามตัวทีนี้ สามตัว
Got an Evo shield here. Level three.
เดี๋ยวกำลังขึ้นไป
ที่ใหม่
ตูมไอ้ก่อแตกก่อทองแตกตัวหนึ่ง
Placing an independent variable.
They spotted me. I'm taking shots.
เลดก่อแตก
Spotted a subject right here.
I downed an enemy.
เลดล้ม
ไม่ไป
Recharging my shields.
Round three.
ยศดึงยา ใหญ่
Beginning ring countdown.
Subject.
ไม่โดดไปแล้วพี่ข้างหลัง
Subject spotted here.
เฮ้ยเฮีย
โหเต็มเลยว่ะ
ไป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 ตามดาบไป
ร้อยร้อยเก้าสามไอ้เฮียนัดเดียว
A second squad.
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
โหเยอะเยอะ
ร้อยห้าสิบสี่แอด
ออกเตน
เยอะมาก
ร้อยห้าสี่
ออกเตนเหลือนัดเดียว
ได้เพ น้องสองน้องสอง
สวย
เฮียแล้วกูพูดไปอย่างไว ฝากดีไว้กูด้วย
โอเคตอนหนึ่งมันเหลือข้างบนอีกตัวเหลือข้างบนอีกตัว
You are
อยู่บนยอดอยู่บนยอดโดดลงมา
เป็นแล้ว
Getting shot at.
หกสิบสี่
Reloading.
ลงมายัง
ยังไม่ลงยังไม่ลง
เจะลงแล้ว
Firing on subjects.
มาแล้ว
อุ้ยโอ้โหเคเบิล
Shot at.
โอ้โหเคเบิลจากไหนวะข้างหลัง
เฮ้ย
Contact with hostile.
เคเบิลจากไหนเนี่ย
นี่นอกเข้ามาข้างในได้ปะ
โดนเหมือนกัน เออ
จะโดนเคเบิลยิงมา
ผมปาคาไปไม่ได้วะ โอ้โห
เฮียเฮียเคเบิลแม่งยังเอาอ่ะไอตัวเฮียเนี่ย
โดนเหมือนกันเลยแม่งเอ้ย
ไม่เหลือที่ชุบแล้วด้วย
ไม่มีโมบายชุบอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี นี่ยังเหลือตั้งเจ็ดตี้เลยเหรอวะเนี่ย
ใช่
ไม่โดนหัวหรอกพี่แต่มันยิงโดนแค่นัดตรงตีนก็ตายแล้วเมื่อกี้
Respawn beacon here.
มีที่ชุบที่เดียวก็นู่นอะนอกวง
โอ้โห
ไม่น่าได้แล้วแหละน่าจะต้องเล่นแล้วแหละเอ้ยครับได้
ครับครับไม่ได้เหรอ
ครับตรงไหนตู้ตู้ไหนเอ่ย
ตู้ market อะดิ
ตู้
ตู้นี่กับตู้เอ้ยตู้ข้างนอกตู้ข้างนอกพี่ตู้ข้างนอกคุ้ม
ตู้นอกไหนฝั่งนู้นเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละฝั่งนั้นฝั่งนั้นแหละใช่ใช่ใช่ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยพี่ฟันดาบหนี
เหนื่อยดิลูกซองลูกซองกูไม่ดีด้วยนี่มันมีอะไรนะป๊อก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 
Warning, ring movement in progress.
ไม่มีไม่มีไม่มีคิดเองคิดเอง
เจ็บแม่ใครมาขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกแถวนี้ไม่เอา
ไม่มีไม่มีคิดเอง
พี่คิดดูดูโล่งมาก
ไม่โล่งไม่โล่งอยู่ข้างล่างยศจำได้ยศมองหน้ามันแบบนี่นี่หันล่างไปหัน ล่างไปลงข้างล่างมันมองล่างมองล่างอ้าวยังไม่ถึงเหรอ
Care package being delivered.
Care package incoming.
ไม่โล่งพี่ก็ไอเคเบิลก็อาจจะส่องอยู่
เฮียพอยมีไม่พอไอสัตว์
I'm crafting.
<laughs> มันใช้เท่าไหร่ห้าสิบไม่ใช่เหรอ
ห้าสิบกูมีสาม ห้า
Replicator being delivered.
อ้าวแล้วเจ็ดห้านี่มันของยศเหรอชิบหายละ
ของมึงเองเว้ย
ยศก็นึกว่าพี่พอแบบ
ไม่พอ
รู้อยู่แล้วว่าพอเพราะมันห้าสิบไงเอางี้มีอีกวิธีหนึ่งพี่กล่อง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 ตรงนั้นแหละเออนั่นแหละตรงไปมันจะมีกล่องให้เปิดอยู่เปล่า
กลับไปดูศพมัน อยาก ตรงไหนเนี่ยนะ
ไม่ไม่ไม่เออนั่นแหละมีปะ
อุ้ยฝั่งนี้
ไม่เหลือแล้วโอเค
ห่วย
เฮ้ยมีเหลืออันนึงเหลืออันนึง
ไหนอะ ไม่เหลือไม่เหลือ
Round four.
นั่นน่ะ
นี่ไง
โอ้นี่ของ มึง
Beginning ring countdown.
ได้เท่าไหร่วะจำไม่ได้อะ
เอ้ยห้าได้ห้า
ได้ครั้งเดียวเลย
อีกสิบไว้พี่อีกสิบสู้ๆเคเบิลเอ้ยเอ้ย
จะไปหาเหล็กไว้
airdrop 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 ขวามือ airdrop ขวามือ
Replicator drop ด้วย
Mobile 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 Mobile
เจ็ดแม่ไปพลาดกันแล้วมันลำบากคุณไอ้พวกเฮีย
Mobile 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 Mobile
พี่ชูเพื่อนไอ้สัตว์ขอร้อง
Mobile โอ้ยอีจุบตัวเอง
โอ้มามาโบมาโบไม่โมบาย
เฮ้ย ไม่ไม่แม่นไม่แม่นมันยิงยศได้เพราะฟุกมันยิงได้เพราะฟุก มันไม่แม่นโป๊ะ มันไม่แม่น โอเค
ขออะไรยากจัง
สัมภเวสีไปพวกเราอะคือแบบว่าตายปุ๊บ เป็นโค้ชเลยแหละพี่พีหากล่องอีกสิบอีกสองกล่องเร็ว
จะหาไหนมึงไอ้สัตว์
นี่ข้างบนข้างบนหนึ่งกล่อง ข้างบนหัวหนึ่งกล่องเปิดหมดแล้ว
ไหน เนียน ไหนมึงอันนี้เปิดแล้ว
บนหัวก็มีกล่องหนึ่งเออตรงนั้นอะบนหัวพี่อะตรงเนี้ย จำแพดจำแพด ไม่เหลือกล่องแล้วแหละไม่เหลือที่คราฟแล้วดิพูดผิด เปิดหมดแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเปิดมา
สัมภเวสีครับไป
Warning,
โมบาย
ring movement in progress.
โมบายอยู่ไหนพี่ระวังนะ เจอตีนั่งนิ่งๆอยู่สามตัวในเมืองอย่างเงี้ย
เอ
เฮ้ยมีอีกอย่างหนึ่งพี่ใต้สะพานมีกล่องเยอะเชื่อยศ
อลำ แม่งคาร์ดไหน
Replicator being
ไม่ไม่
ไอ้สัตว์
delivered.
แต่ไม่รู้จะคราฟยังไงแค่นั้นเองเอ้ยเนี่ยที่คราฟกำลังจะตกมาหาเราเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย พี่ไม่ดูกล่องหน่อยเหรอพี่ไม่ดูกล่องหน่อยเหรอเผื่อมี
แล้วจะไปหาปืนคืนตรงไหนวะ
mobile แล้ว Replicator กำลังจะตกตรงนี้เอ้ยข้างหน้าพี่ decoy ไม่ต้องห่วง
ข้างหน้า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงใจแข็งไว้ใจแข็งไว้เออ
Replicator โอ้ยิบไม่ตกกลางร้านเลยสัตว์
Round five, beginning ring countdown.
เปี้ยง
ต้องเราจะพาตรงนี้แหละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับได้ครับได้
ครับเหล็ก
พวกยังเกาะขาวไอ้ยเกาะฟ้า
ใช่มันแค่เกาะฟ้ามัน
อยู่บนไม่เหรอเมื่อกี้
มันไม่มันไม่มีความกล้าที่จะฆ่าเราหรอกพี่
ไม่ชั้นชั้น
เหมือนอยู่ชั้นล่างเลย
ชั้นชั้นไหนวะ
ไม่เสียงมันอยู่ชั้นล่างเสียงมันอยู่ชั้นล่าง
อีกชั้นหนึ่งอะข้างล่างอะ
พี่ไปครับพี่ไปครับไป
ไม่มี
ไปครับไปครับ
เสียงชั้นบนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เสียงชั้นล่างเสียงมันก้องตอนปั๊มยาเสร็จอะ
ชั้นเนี้ยนะ
ไม่รู้ชั้นไหนอะแต่อยู่ชั้นล่างแน่ๆเสียงมันก้องคือใต้อาคารอะเอาง่ายๆนี่อะ
แอบ
พี่เวลาสิบวิในการคราฟของ
ขอบคุณ new follow ครับผมแป๊บนึง
แต่แต่มันอยู่หน้าตึกเลยนะ
พี่มันอยู่หน้าตึกเลย
ไอ้เหี้ยมาเก็บเก็บ
ตีมา
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะมันอยู่
Shield.
หลังกำแพง
พี่
ใจ
พี่ครับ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 ของ
กูหรือ เปล่
One moment.
เออม
า
โคตรชิล
ไหว
ามา
ไหมบอกมา
มาครับพี่พีจงปลดปล่อยพวกข้าเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไร
ตึกตึกเหี้ยนี้มี
Warning, ring movement in
เดี๋ยวพวกผมไปต่อย
พี่ไป
progress.
พี่เองเลย
เร็วๆเก็บเก็บเก็บ เฮ้ย
Another squad is on us.
ร้อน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 นิดหน่อยนิดหน่อยพี่ทนได้ทนได้สบาย
Phase tear ready.
สบาย เรียกตรงนี้แหละแม่งเอ อสบาย
Calling down a respawn beacon.
เป็นไง สุดยอดปลดปล่อยจงปลดปล่อย
แม่
พี่พีบอกมามามาพวกมึง
เออเราจะไปหาปืนจากไหนกันวะ
ไม่ต้องหรอกเราต่อยเลย พี่พีบอกมามามาพวกมึงอะ
เคยดูเคยดูนารูโตะป่ะไอสัตว์เนี่ยสัมภเวสีคืนชีพเนี่ยของจริง
พี่พีบอกว่ามึงมึงมาเกิดกันอย่างนี้มา มาชิบหายบ่นกันชิบหายเลย
I've seen this all before.
Placing an independent
นี่ตก
คนในบ้านพี่คนในบ้าน
variable.
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วพออยู่
ต่อยมัน
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันอยู่ข้างใน
เฮ้ยต่อยไม่ทัน
ขึ้นบน
หน้ายศ
Let's explore this way.
มันหนีเฮ้ยต่อย
โดนสามศูนย์หนึ่งท้องไอ้เหี้ย
Only two other squads left.
ดูชื่อมัน ดิ
Administering.
สองไป
Contact with target.
แบมบูโซ
มีกระสุนวอลบ้างไหม
เราบ้านอยู่ตรงกลางเราบ้านอยู่ตรงกลางไม่ต้องสนบ้านอยู่ตรงกลาง
โอเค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  บ้านเราอยู่ตรงกลางแต่ว่าบ้านเราอยู่นอกวงเดี๋ยวเจอตัวหนึ่ง ก่อแดงร้อยสี่สิบเจ็ด
Reloading.
เอ่อตรงนี้หนึ่งตัว
ไอ้หยาอยากได้ปืนบ้าง
Movement in progress.
Contact with target.
มานี่มาเอาสามศูนย์หนึ่งพี่มาพี่มีสองกระบอก
Independent variable added.
เอาไปกระบอกหนึ่ง
I'm getting hit over here.
มิลาดเจ็บมาก
ครับ
ศูนย์
มิลาดก่อแตก
Reloading.
ครับ ไม่มันอยู่นี่เหรอ
มันมันมัน
อยู่อยู่หลังกำแพงนี่ตัวนึง
มันเกินติมันเกินติ
อยู่กับเราอยู่กับเราตัวหนึ่ง
เอ้ยอยู่อยู่ใต้ตีนเราตัวหนึ่ง
ยศอยู่นะใต้ตีนอะยศอยู่ใต้ตีน
เคลียร์นอกก่อน เคลียร์นอกก่อน
เอ้ยตรงยศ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 ตึกยศ
ไอ้ตัว
Getting shot at.
นี่ก็ไม่ห้าวจัง
มันจะตายแล้วพี่ มันจะตายแล้วมัน reverse
Reloading.
โดนวงตายมั้ยน่ะเฮ้ยอ้าวตายวง
A second squad is firing at us.
โอ้ย เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
เหลือตีเดียวแล้ว
I need shields.
วงไปจบไหนวงจบนู่น
มันจะมันจะมาหาเรา
Watch yourself. There's another squad attacking.
น้องหนึ่ง
ตอนแดงจะแตก
ก่อแดงแตก
เอ้ยกระสุนหมด
มาเด้ต้องขอบคุณพี่พีครับขอบคุณพี่พีครับขอบคุณครับ
ไอ้เจ้า
ขอบคุณครับที่ชุบขึ้นมาเป็นไง
ไอ้เหี้ยเรียกกูว่าท่านขุนไอ้สัตว์
นี่หายโกรธแล้วนี่หายโกรธแล้วตื่นสายไง
Let the experiment begin.
เหี้ยโคตรทุกข์และกำลำบากเลยเย็ดแม่